ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับก็มี FC ขอมานะให้ลุงน้อยรีวิว ลูกเตะนะ แบบว่าแปลงแล้วก็ยก ถอยหลังของเสียแม็กนะเนี่ยนะอันนี้นะเป็นรถของเสียแม็ก เนี่ยนะ ก็ต่อขามานะทุกคนนะ เนี่ย ขาตัวนี้นะต่อออกมาเนี่ยแล้วก็งอออกมา ต่อลงล่างนะ เดี๋ยวให้รถขยับแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงน้อยจะมารีวิวให้ดูต่อ ปรับล่างทุกคนนะ นี่แรงๆเลยรถเสียแม็ก ครับนี่เดี๋ยวไปรีวิวกันต่อนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยต่อขางอ เนี่ย ต่อจากอันเดิมนะเนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ยออกแล้วก็งอมาหลบกับตัวล่างนะ แล้วก็ดึงแล้วดันเหมือนเดิมนะ ดึงถอยหลังนะนี่เป็น รองใหญ่นะทุกคนเนี่ยอันบนนะรองใหญ่ทำงอแล้วก็สำหรับ รองเล็กก็เหมือนเดิมนะเนี่ย ใช้เหล็กแผ่นตัวนี้หนาประมาณ2 นิ้วเนาะนิ้วครึ่งหรือ2 นิ้วเนี่ย ก็ดูให้หนาๆหน่อยนะเนี่ย นี่นะคุณนอชีเนี่ยตัวเนี้ย ก็ทำเป็นงอ แล้วตอกหรือดัดก็ลุงน้อยคิดน่าจะไปนะ แล้วก็เจาะน็อตเบอร์17เนี่ยช่วงหลังก็ เนี่ยช่วงหลังเหมือนเดิมนะ อันนี้เขาก็ต่อเกลียวมาเวลาปรับจะได้ง่ายขึ้น ช่วงหลังก็เหมือนเดิมช่วงหลังไม่ได้แปลงอะไรนะ นี่ก็เป็นเลสนะทุกคนนะ ตัวยกสายพานเป็นเลส น็อตต่อซิ่งนะทุกคนนะ ตัวต่อกอง นี่ชุบกระเมียมนะ เดี๋ยวลุงน้อยจะไป รีวิวคันอื่นให้ดูด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะเนี่ย เนี่ยก็เร่งสีเขียวสวยๆนะคันเร่ง นะ แน่นอนเลยคันเร่งเนี่ยทนมากนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูคันของนรันบ้างว่าจะเหมือนกันไหมทำนะ ครับแต่อันนี้ทำไม่เหมือนกันนะอันนี้ น่าจะเป่าตัวนี้ออกนะ แล้วก็กลับ เอาหัวลงนะเนี่ยตอนแรกเขาจะอยู่ขึ้นบนนะกลับเอาหัวลง หันลงไว้ล่าง อันนี้นะไม่เหมือนของเสียแม็กเสียแม็กก็อีกอย่างนึง แต่ข้างหลังก็เหมือนเดิม เดิมๆข้างหลังอะ เดี๋ยวไปดูคันของนรันกันบ้างนะ นี่นะทุกคนของนรันก็ทำอย่างนี้นะ เนี่ยเวลาดึงถอยหลังอะ ใช้เหล็กแผ่นเอามางอเหมือนกันนะนี่ดูให้ออกหนาๆหน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นหน้าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ย เห็นเนาะหน้าประมาณนี้แล้วก็งอหลบ ตัวนี้นะ ทำไม่ยากทำง่ายๆนะทุกคนนะเชื่อมแล้วก็เจาะน็อตได้เลยหาเหล็กหนาๆหน่อย เดี๋ยววันหลังลุงน้อยก็ จะลองทำ เดี๋ยวดูเหล็กที่บ้านก่อน ครับนี่นะขาบังโกนที่ว่าจับ กับน็อตห่างนี่นะเนี่ย เป็นอย่างนี้แต่ของลุงน้อยคือออกเลยนะออกติดโค้งเลย นะเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตเจาะรูใส่น็อตติดอย่างนี้เลย นี่ก็ดีทุกคนเนี่ย บางคนกลัวออกเสียโครงนะเจาะใส่อย่างนี้เลย แล้วแต่ใครชอบยังไงเนาะ เนี่ยทุกคน คันนี้คัน ZT นี่ก็ ทำเหมือนกันนะเนี่ย ทำเหล็กงอ แล้วก็ออกล่างนะเนี่ยเจาะรู ทำเหมือนกันเลยนะ3คันนะ สวยนะทำเนี้ยเหล็กหนาคันนี้เหล็กหนามากเลยนะเนี่ย น่าทำนะ น่าใช้แก๊สเป่านะช่วงงอ ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะเนี่ย ข้างหลังอะข้างหลังเดิมๆคือใส่เดิมๆเลยแต่เวลานั้นเราก็ดึงถอยหลังรถก็วิ่งเลยนะ แค่เพิ่มเหล็ก เนี่ยเหล็กตัวนี้นะเนี่ยที่ลุงน้อยถ่ายเนี่ยเหล็กตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยเพิ่ม แล้วก็เจาะรู น่าทำทุกคนอ่ะ เดี๋ยวหลังลุงน้อยจะลองทำ ทางนี้ก็เหมือนเดิมนะ นี่ก็ใส่อย่างเก่า ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ